สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาตั้ง เวลาปิดแอร์และเปิดแอร์ของยี่ห้อ Turbocool นะครับนี่ครับ Turbocool นะครับดูหน้าตารีโมทครับหน้าตารีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดแอร์เสร็จนะครับสมมติว่าเราจะตั้งปิดแอร์ เราก็ดูที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม timer นะครับแล้วก็มาดูที่ลูกศร ขึ้นหรือลงนะครับเพื่อเลือกหาเวลานะครับ หลังจากเราที่กด timer เสร็จนะครับเราก็จะเลือกเวลาที่ ลูกศรเลื่อนขึ้นอุณหภูมิและลงนะครับที่ตรงนี้นะครับเราจะ เลือกเวลาหาเวลานะครับโดยเวลาได้ทีละครึ่งชั่วโมงนะครับถึง10ชั่วโมงนะครับ แต่หลังจากที่11ชั่วโมงถึง24ชั่วโมงได้ครั้งละ1ชั่วโมงนะครับสมมติว่าเราจะปิดแอร์นะครับเราตั้งไว้สัก3ชั่วโมงปิดแอร์นะครับกดที่ timer นะครับ timer เห็นไหมครับ timer แล้วก็ off กระพริบนะครับ 0.5 เราก็มาเลือกเวลานะครับ เลือกขึ้นนะครับเป็น1ชั่วโมง 1.5 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมง 2.5 ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งนะครับนี่คือ3ชั่วโมงเราก็กดที่ timer ยืนยันอีกรอบนะครับ ที่ timer นะครับกดยืนยันเลยนะครับ จะมีเสียง ติดที่คอยล์เย็นนะครับแล้วก็มีคำว่า timer off ขึ้นนะครับ ขึ้นที่รีโมทนะครับและสถานะตัวเลขอุณหภูมิที่เราปรับแอร์ไว้นะครับก็จะกลับขึ้นมาที่รีโมทเหมือนเดิมนะครับ และรอจนกว่าถึง3ชั่วโมงข้างหน้านะครับแอร์เราก็จะดับไปนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกการตั้งปิดแอร์เราก็กดที่ timer 1ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นการยกเลิกหรือถ้าเราดับแอร์ไปก็เป็นการยกเลิกอัตโนมัตินะครับในการตั้งปิดแอร์ ทีนี้มาดูกรณีในการ ตั้งเปิดแอร์นะครับ ตั้งเปิดแอร์เราก็ต้องปิดแอร์ก่อนนะครับ รีโมทก็จะ ปิดอยู่นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับแอร์ก็จะดับไปนะครับ ถ้าเรากดปิดแอร์ก็หมายถึงว่าเรายกเลิกการตั้งปิดโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะตั้งเปิด แอร์เราปิดอยู่ ก็กดที่ timer นะครับมาดูที่ timer กันนะครับ กดไป1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น timer on กระพริบอยู่นะครับแล้วเลือกหาเวลาสมมติว่าเราต้องการสัก2ชั่วโมงก็ได้ฮะ เปิดแอร์อย่างเงี้ยแล้วก็กดที่ timer เพื่อยืนยันนะครับ ติด คอยล์เย็นก็จะเสียงติดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องเอาเบรกเกอร์ ขึ้นไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้ไฟไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ แล้วอีก2ชั่วโมงนะครับแอร์เราก็จะเปิดนะครับแต่ถ้าเราจะยกเลิกไม่เอานะครับ ทั้งกรณี ปิดแอร์ตั้งปิดแอร์และตั้งเปิดเราก็กดที่ timer เหมือนเดิมนะครับถ้าเราตั้ง ไว้แล้วนะครับเห็นไหมครับก็เป็นการยกเลิก ก็จะยกเลิกอัตโนมัติให้เรานะครับ ในการตั้งเปิดแอร์และปิดแอร์นะครับ กดยืนยันปุ่มนี้นะครับ กด เลือกเวลา เสร็จนะครับ แล้วก็มากดยืนยันที่ปุ่ม timer อีกรอบนะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็กดยกเลิกที่ timer นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการตามคลิปเราต่อไปด้วยครับครับ สวัสดีครับ